ผมก็เลยลองเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงผม
เอามือใครเอามือใครล้วง
มือมือของน้องเขาล้วงเข้าไปในกางเกงเลย
อ่า
เดินเร็วหน่อยถ้ามันวิ่งต้องวิ่งตามนะ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้
อภิสันนะ
นามสกุลอะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนคุณที่สว่างสว่างหน่อย
ให้ผมไปแต่งตัวก่อนได้ไหมพี่
ไม่เป็นไรใส่ใจมือก่อน
เดี๋ยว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 แจ้งหมายให้ทราบก่อน
เดี๋ยวให้เจ้าที่อ่านหมายให้ทราบก่อน
โอ้
นี้เป็นหมายจับนะครับ โดยต้องหาว่าเราเนี่ยกระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ
ห้องไหน ห้องไหน
มีใครอยู่มั่ง
มีไม่มีเอา
นักนักเรียนพาคน คือยังไงจับกันตอนขี่รถนะ
ครับผมใช่ครับผมผมก็
เขาจับเองหรือเราเอามือไปจับ
เอามือไปให้เขาจับครับผมใช่
ใส่เสื้อตัวไหนน้องวันนั้น
น้องคนนั้น
เราใส่เสื้อตัวไหนวันก่อเหตุ
เป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตครับผม
สีอะไรอยู่อยู่ตรงไหนหยิบบอก
ไม่มีครับผมวันนี้ แล้วแบบนี้ดำเนินตามคดีต้อง ทำอะไรตามขั้นตอนยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะจับตัวเราไปส่งที่ สอนอที่เกิดเหตุเนาะสอนอคลองตันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยรับทราบข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวนกับร้อยเวรเขาที่คลองตันอีกรอบหนึง
ได้ครับ ผมก็เลยลองเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงผม
เอามือใครเอามือใครล้วง
มือมือของน้องเขาล้วงเข้าไปในกางเกงเลย
อ่า
พาไปเรื่อยๆแล้วก็ขับแล้วก็สักพักน้องก็เงียบไปไม่ได้พูดอะไร แล้วผมก็พาขับวนใต้สะพานรอบนึง
ก็คือพูดตรงๆก็คือมันจะถึงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยื้อเวลาไว้ขับวน
วน
วนเพื่ออะไร
ก็ก็ แบบกะจะพาน้องแววใช่
อืมแล้วไงต่อ
แล้วผมก็อ่าระหว่างขี่ไปด้วยผมก็มือจับของของน้องเอามือน้องเอาไว้จับของผมไว้ ไปเรื่อยๆจน น้องเขาเริ่มกอดผมแน่นขึ้นเหมือน อารมณ์ตอนนั้นนะผมจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะกลัวแหละแต่เขาไม่พูดอะไร
เราคิดว่าน้องเขากลัวใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วผมก็ ก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงห้องน้องเขาแล้วบอกว่าแวะหน่อยไหม น้องเขาไม่เอาหนูจะกลับห้องอ่าพาหนูกลับห้องเดี๋ยวนี้เลยอ่าผมบอก นะแวะหน่อยนะเขาบอกไม่เอา
เรารู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดหรือมันถูก
ผิดครับผมผิดตั้งแต่คิดแล้วผิดตั้งแต่ที่ทำกับน้องเขาตั้งแต่หนึ่งสองแล้วก็อันที่สาม
อืม
โอ้
อันที่สามไม่หนักเลย
ใช่ครับผมพออืมแต่แต่ก็รู้สึกผิดแล้วผมใช่โอ้น้องเขาคงจะกลัวมากๆจังหวะที่เราทำลงไป
อืม เราคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้พูดกับน้องเขาอีกทีอยากจะบอกอะไรกับน้องเขา
ก็ขอโทษด้วยเรา อารมณ์มันพาไปแหละ มันอาจจะแต่เราไม่ได้คิดร้ายอะไรกับน้องเขา
อืม
ก็บอกขอโทษน้องเขาด้วยเขาบอกว่า
อยากเตือนภัยอะไรไหม
อย่าฉวยโอกาสครับผมไม่ว่าจะเขารู้หรือไม่เห็นเราก็ต้องทำดีกับเขาเพราะเขาคือผู้โดยสาร
อืม
ทำไปมันก็ไม่มีอะไรดีครับผม
อืมอย่างเช่น
อย่างตัวผมเนี่ยครับผม